คุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม มากีต้า เอ็ม อี เอ็ม สี่สองแปด นะครับ เรียกได้ว่า ใช้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยางยังนิ่มๆอยู่เลยนะ นะครับ ตอนนี้กำลัง ทีมงานกำลัง ล้างคาร์บูเรเตอร์อยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า เราจะเห็นได้ชัดนะว่าน็อตหัวเกียร์แทบจะ ยังไม่ สกปรกเท่าไหร่ นะครับ หาง นะครับ มากีต้า นะครับ ดูสติกเกอร์หางนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ เอ็ม อี เอ็ม สี่สองแปด ครับน็อต นี่ ไม้ใหม่ แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามี มีตำหนิตรงนี้เห็นไหมครับ เหมือนใช้ครีมบิดมาจากญี่ปุ่นนะ แล้วก็ตัวนี้ปิแต่เราซ่อมให้ละ นะครับฝาเรื่องของฝาถังนะครับไม่มีอะไรละ ครับโดยรวมคือสวยตัวนี้ก็รู้สึกกระแทกกันมาในตู้ แต่ข้างนอกสวยเลย นะครับ
กรอบเลย
นี่ดูกรองดูฟิลเตอร์ก็รู้ ดูฟิลเตอร์เขานะ ขาวจ้วเลย นะครับ ใช้งานน้อยมากเลยตัวนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลืมลืมอะไรเปล่า อ้าวลืมนี่ตัวหนึ่งนี่
นะครับ อ่ะเผื่อใครรอ รอดูสี่จังหวะน้ำหนักเบาๆนะครับคือตัวนี้จะเงียบกว่าแบรนด์ Honda เนื่องจากว่าเป็นลักษณะของก้านกระทุ้ง จะ ให้เสียงที่เงียบกว่านุ่มกว่าแล้วก็เบา กว่านะครับ เบาเพราะว่า หางเขาเล็กยี่สิบสี่มิล นะครับ คันเร่งหลักก็จะเป็นตัวนี้ ครับอันนี้ก็คือตัวล็อกเร่งนะครับ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ งานป้ายงานป้ายใต้หมอน เรียกว่าจะเรียกว่าจะทำเสร็จแล้วก็ห้อยไว้เผื่อลูกค้ามาดูหน้าบ้านจะได้มีตัวที่สวยให้เขาบ้าง นะครับอ่ะถ่ายทอดให้ดูก่อน ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ